ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาให้มวลซื้อครับผมเนาะเอามื้อนี้มาตามโค้งสุดท้ายของแม่บัวเด้อพี่น้องเด้อแม่บัวปู่ดำครับผมเนาะอ่าเป็นยังไงบ้างอ่าเนาะก็ถือว่ามาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของแม่บัวนำกัน รอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอามาตามโค้งสุดท้ายให้เอ่อ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเป็นนั่งก็อยู่แล้ว
เอฟ อ่า เฮ้อ
<laughs>
เป็นไรแม่
มันเป็นนั่งนั่งบ่ได้ละมันฮ้อนดากฮ้อนหลังฮ้อนหัว
โอ้ กระวนกระวายแล้ววะเถอะ
เออกระวนกระวายสับสนแล้ว
เออเออว่าอย่าว่าสับสนนะ
อันอันอันตัวเลขนะบ่สับสนดอกคนนี่ละมันสับสนจักสิเฮ็ดหยังแน่
เจ้ คำนวณบ่ถือได้เป็นบ่คำนวณบ่ถือได้เป็นบ่อยู่บ่เหี้ยนี่
เออแม่นเพราะว่า มันใกล้บุญเพิ่นนำนั่นแหละก็พากันเฮ็ดหยังเรียกหลายอย่างหลายแนวมันก็เออเพิ่นไปอยู่
โอ้ บุญอยู่นะแม่เนาะยากเตรียมงานบุญเตี้ย
ค่ะ จ้า
โอ้ เอาโค้งสุดท้ายแม่โค้งสุดท้ายเป็นจังไดเป็นจังได
ตัวเก่าจ้าตัวเก่าบ่เขียนบ่ไปเอาแนวอื่นบ่เอาแนวมาเติมบ่เสริมอันเก่าอันเก่า
อ้าว โอ้
อันมหาเฮง
ครับ
อันมีเรื่องนึงสิเว้า
ว่า
ซุ่มผู้เฒ่าโทรมาหลายหลาย
แม่ ครับผม
ว่าอันแม่ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์พะนะเอาเอามาแต่ใส่ เลขซุ่มนั่นวัน
เอา
ว่าแม่แม่บัวให้ว่าซั่นมันบ่แม่นบ่แม่นยายเบิ่งคลิปเก่าบ่น้อว่าซั่น
โอ้ยมาจะใส่เนาะบาดนี่
เออบาดที่นี่ก็คนโทรมาหลายแหละก็โทรมาถามแต่ว่าแม่ให้หกศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
เอามันบ่แม่นคลิปเก่าหรือจังไหนแต่เดี๋ยวว่าอยู่ใน TikTok ก็มีพะนะ
มันบ่แม่น ของปลอมบ่แม่ของปลอมบ่ของปลอมบ่เหรอ
จังว่านี่แล้วว่าเลขแม่บัวเขาให้มาตัวนั้นว่าซั่น
อ้าว อ้าวแม่บัวอาจจะหลายบัวก็ได้คือกันเด้บัวทั่วประเทศเนาะ
จ้า
แม่บ่ล่ะ
กับ บ้านนั่นแหละก็ว่าจะเอามาแต่ไส มันบ่แม่นเด้ว่าซั่นดอกก็เลยบอกเลขเพิ่นไปอุ้ยสมบ่แม่นยายบ่โทรหาตัวนี้เนาะพะนาว่า
อ่า สั่นแล้ว ฟังชัดๆเจนพี่น้องแม่บัวเนาะพี่น้องเนาะมีกับทีมงานมาหาเฮง
เออฟังฟังชัดๆเลขเออเลขที่แม่บัวให้นั่นมีห้าหนึ่ง
ครับผม
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเท่านั้น
ครับผม
จ้าตัวเก้าตัวเดิม
อ่า นอกจากอ่าชุดนี้เป็นของปลอมซะเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่นแม่น
อ่าอ่าเพราะว่าคันเป็นของแท้กับคนละงวดเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้าของแท้นะมหาเฮงเท่านั้นมหาเฮงเท่านั้น
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าเพราะว่ามันมีการหลอกเลียนแบบหลายอยู่พี่น้องมันกำลังเกิดกระแส
แม่นอยู่
เนาะเพราะว่าอาจพี่น้องอาจจะเบิ่งผิดงวด ชีวิต
สงสัยเบิ่งผิดงวดว่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า
อ่า อ่าหนึ่งพฤศจิกายนได้เพียงเด้อ เนาะหนึ่งพฤศจิกายนครับผมสำหรับตัวเลขแม่บัว เนาะ โอ้สับสนเลย เอฟ ซี สับสนแสดงว่า ซื้อนี่อาจจะมีหลายผู้ผู้พิพากษนี่นี่แม่ซื้อแม่บัวนี่
จังว่านี่เรา
<laughs>
แต่ว่ากะ กะบ่จักสิว่าจังไหนเนาะจักสิซอยจังไหนเพราะว่าส่วนมากสิแม่แต่ผู้เฒ่านั่นล่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่าเพิ่นอาจจะสับสนเนาะมันเปิดเปิดไปอาจจะไปพ้ออันใดก็สิเบิ่งเนาะแม่บัวคือกัน
อ้อ ก็สิก็สิบ่เบิ่งวันที่นั่นล่ะคันว่าแม่บัวก็สิเบิ่งเอาโลดนั่นล่ะ
อ่าอ่า ครับผม โอ้ มีห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า จ้าแม่นมีเท่านั้นมีเท่านั้น
อ่า อันนี้คือชุดเต็มพี่น้องอ่า
จ้า
อืม แต่ว่า แม่ฝันอีกบ่แม่เพิ่นฝันอีกบ่
เอาฝันตัวล่ะฝันเพิ่นฝันได้ดีดีฝัน
เออ
ฝันบ่อย่าเว้าเถอะมันอุบาทเดี๋ยว
ว่า
มันมันน่าเกลียดบ่เว้าดอกความฝันนั่นน่ะมันน่าเกลียด
แม่ละ ฝันแบบนี้ มีโชคเป็นบ่คันว่าเว้าเว้าบ่ได้นี่
แม่นฝันแบบนี้มีโชคฝันแบบนี้มีโชคฝันแบบนี้ดี
โอ้ แสนแตกตัวนี้
จ้า
โอ้ พี่น้อง
ส่งส่งคืออยู่ส่งคืออยู่
<laughs> อืม ผมก็ มีตาโค้งสุดท้ายก็มีผู้ใด อ่าได้หน่อยแบบตื้มมันสิบ่แม่
จ้าแม่น
คือว่า
อ่า มื้อมื้ออื่นมื้อเฮ้อก็เป็นมื้องานเพิ่นก็สิบวงสรวงแล้ว
ครับ
เพิ่นสิบวงสรวงอั่น ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ เอ่อโฮมบุญกฐินนำปีนี้
อ่า
แล้วก็เพิ่นก็สิเอารายชื่อของอันซุม เอฟ ซี ผู้เพิ่นสิเขาอันอันทำบุญมานำนั่นล่ะขึ้นเทิงจอมเจดีย์
ครับ อ่าอ่าเอาสาธุนะมา
เออถ้าผู้ใดผู้ใดสนใจก็ยังมีโอกาสยังอีกมื้อหนึงสองมื้อหนูยังทันอยู่ผู้ใดสิเฮ็ดก็มาเด้อ
อ่า เอาพี่น้อง
เออสิได้บุญนำกันสิมีโชคมีลาภสิได้ถือหวยรวยเบอร์
อื ม ครับผม
รวยเงินรวยเงินบ่แม่นรวยเบอร์รวยเงิน
<laughs> ด้วยทรัพย์สินเงินทอง
อ่ามีทรัพย์สินเงินทอง
อ่า อืม
ปีหนึ่งเป็นเฮ็ดเที่ยหนึ่ง
โอ้ก็ถือบ่ได้ต้องงวดเลยบ่แม่
คิดว่าน่าจะได้ต้องงวดอยู่แต่ว่าก็บ่ กะเบิ่งเบิ่งส่งนี่กะคันเลขออกแล้วนี่เพิ่นก็มาต่อให้เลยล่ะ
อ่าเนาะเพราะว่ามันมันข้าม
เพิ่นก็มาต่อให้เลยเพิ่นก็มาอันนี้ให้เลยกะ
อ่า
มีมีงวดงวด เออเนี่ยล่ะบ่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 มีพลาดล่ะมื้อนึงหลังมากะแม่นเลยได้เลยนอกจากเฮาเฮาสิกองเลขแล้วก็
อ่า
ว่าสิปล่อยมื้อใดเท่านั้นแหละ
ครับผม
จ้า
อืม เอาสำหรับสามตัวเนาะแม่เนาะมีมีอ่าเอ่อ
สามตัวน่ะสามตัวน่ะมีห้าหนึ่งหกเอ้ยห้าหกหนึ่ง
อ่า
แล้วก็หกเก้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้าหนึ่ง
อ่ายังสามชุดเหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
จ้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เออ แต่แอดมินเพิ่มเติมให้คือหาหาหนึ่งได้แม่เด้อ
จ้าแม่นหานั่นน่ะสนสนใจมันแน่
กันไว้ อ่ากันไว้จักหน่อยเพราะว่ามันได้เฮียนเขาหูแล้วว่าบ้านเลขที่เสาเฮียนหลังนั้นน่ะนะ
จ้าแม่น
อ่ากันเลย
เพราะว่ามาคาใจแม่อยู่ได้แม่แม่ว่าเนี่ยมันยกเล็กน้อยปาดใส่เสาเฮียนบ้านเลขที่ก็หาหนึ่งเนาะ
อืม อืมอ่า
บอกไม่
โอ้นี่แหละ
แต่ต้องแต่ว่าก็เอาอยู่ดอกแต่ว่าหังบ่เอาหลาย
เออก็มีก็มีหาหนึ่งก็มีได้หันอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่หาหนึ่งก็มีอยู่ในหัน
อืม อืมโอ้เอาโค้งสุดท้ายก็ยังเน้นย้ำตัวเดิมตัวเก่า
ตัวเดิมตัวเก่า
อ่าพี่น้องเนาะอ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่อ่ารอแม่บัวเด้อพี่น้องเด้ออ่าอ่าชุด
โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้าย
อ่า อ่าเบิ้งดีๆพี่น้องอย่าฟังผิดอย่าอ่าไปเบิ้งผิดช่องเด้อพี่น้องเด้ออ่าแม่บัวเนาะอ่าอาจจะสับสนคนอาจจะสับสนแต่ว่าอ่าชุดแท้มีตั้งแต่มือที่แรกฮอดมือสุดท้ายจากพี่น้องมีตัวชุดนี้ชุดเดียวเท่านั้นอ่า
จ้า จ้า
เห็นเป็นตัวอื่นเป็นไปบ่ได้ครับเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาก็ไม่มีอะไรนะแม่เนาะยังตัวเดิมตัวเก่า
เอาก็บ่มีหยังหลายบ่มีหยังหลายแล้วก็มีเท่านี้ล่ะเอาเพิ่มเหมือนเบอร์โทรในจักหน่อยถ้าข้าเจ้าบ่ทันได้
เอาพี่น้องฟังเอาน้ำกัน
อ่าเบอร์โทรได้จ้า
ครับ
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสองห้า
ครับผม
หกหนึ่งสี่ศูนย์จ้า
เอาตั้งสั้นละ
ยินดีรับทุกสายถ้าโทรไม่รับเดี๋ยวก็โทรกลับค่ะ
อ่า อ่าเอาใครอยากมาร่วมงานนำเพิ่นวันที่สองพี่น้องได้ต้องวัดกับคุณแม่สดๆเลยอ่าเพื่อมีโชควิมัน
จ้า ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดมางานนี่มีพิเศษเด้อมีพิเศษพร้อม
เออ <laughs> มีพิเศษครับผมเนาะ
จ้า จ้าถ้าผู้ใดสิมาก็โทรหาแม่บัวได้จ้า
อ่าอ่าอ่าครับ
จ้าจ้าเอาแค่นี้ละจ้าสวัสดีค่ะขอให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนเลยจ้า
เอา เอาครับ เอาครับผมเอาโชคๆมันๆเอาพี่น้องเนาะอ่าตามนั้นก็คือแม่บัวย่ำโค้งสุดท้ายก็เหมือนเดิมตัวเก่าเหมือนเดิมอ่าทีมงานมาแห้งพี่น้องของแท้คนว่าเนาะอ่าไปเบิ่งช่องอื่นก็อาจจะผิดเพี้ยนเนี่ยแต่ว่าตัวเลขงวดนี้เพิ่นให้แบบนี้ได้เพียงเด้อเนาะแคปหน้าจอเอาเนาะตัวเน้นๆครับผมก็คือตัวที่ปูเพิ่นให้มานี่แหละก็คือหกหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
แม่บัวมักโชตัวจัดให้พิเศษก็คือห้าหกหนึ่งครับเหลือได้สามตัว เนาะก็เอาไว้ชุดตัวแล้วพี่น้องอันนี้เป็นเลขฝันพูดว่าตอนตองวัดเนาะหาหานี่ก็ไม่แน่เหมือนกันมีโอกาสเอาไว้จักหน่อยก็ได้พี่น้องหาหานี่ เนาะ เอาสุดท้ายนี้ก็ขอให้ เฮงเฮงปังปัง ลำลำเรื่อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องครับผมมหาเฮง เนาะแล้วก็ ทุกเพจทุกช่องทางต่างๆนั่นแหละพี่น้องเนาะ เบิ่งของแท้และพี่น้องเด้อเนาะซอยลูกซอยหลาน เนาะเป็นกำลังแรงใจกันสำหรับคลิปนี้ ของแม่บัวปูดำสวัสดีครับ อ่ะเฮงๆปังๆครับผม